ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาเฮงมวลซืนครับผมเนาะเอามื้อนี้มาตามต่อแนวทางครับผมเนาะจากอาจารย์สายเขมรครับผมเนาะ มาฟังนำกันว่า เพิ่นสิฟันตัวใดได้อพี่น้องเด้อที่สำคัญครับผมปล่อยครับมื้อนี้ครับผมเนาะไปรับชมรับฟังบรรยากาศนำกัน เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องได้อพี่น้องเด้อไปรับชมนำกันครับ
เก้าเก้ากับศูนย์ไม่มาด้วยกันงวดก่อนงวดมันออกมาหนึ่ง
ครับผม
เก้ากับศูนย์ไม่มาด้วยกันเก้ากับแปดไม่มาด้วยกัน ที่พระอาจารย์บอกว่างั้น
อ่า
บัดนี้ก็เลยเขียนลงไปอยู่ดอกแต่ว่าหังบ่เอา
อ่า
ห้ากับหกไม่มาด้วยกันหกกับเจ็ดไม่มาด้วยกันมีบ่อยู่ในบ่มีจักตัวเห็นบ่
อ
ก็เลยวงกลมให้ศูนย์เก้าหกเห็นบ่
ืม ครับผม
ตัวกลางมันพยายามสังเกตเบิ่ง
อืม
ให้สังเกตเบิ่งว่าจังซี่เด้อเก้ากับศูนย์ไม่มาด้วยกันเนี่ยห้อยพระอาจารย์ว่าเก้ากับศูนย์ไม่มาด้วยกันสองกับสามไม่มาด้วยกันสามกับเจ็ดไม่มาด้วยกันให้พิจารณาเบิ่งเจ็ดกับสองไม่มาด้วยกันมันเหลือจากตัวอยู่นี่นี่ใช่จังซั่นคือคือมันสิแตกคือบ่แตกเฮาก็พิจารณาเอา
<laughs> ฟังท่านบ่เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> อาจารย์ส่งรั่วขนาดเลยช่วงนี้เออส่งรั่วเลยพี่น้องเออ
นะ อ่ะ สองกับสามไม่มาด้วยกัน
เออฟังชัดๆพี่น้อง
สามกับเจ็ดไม่มาด้วยกันเจ็ดกับสองไม่มาด้วยกัน
อ่า เออตัดแล้วพี่น้อง
เก้าเก้ากับศูนย์ไม่มาด้วยกัน
อ๋อ
อ่ะ
ครับผม
มันมันมันเหลืออย่างอยู่ในบริเวณนี่แหละ
อ
อยู่ในนี่แหละ
ืมก็คือที่แน่ๆก็คือเด่นศูนย์
อ่า หกกับเจ็ดไม่มาด้วยกันมันเหลือหยังบัดเนี่ยมันเหลือหน่อยคือเหลือเหลือหลายเอาไปใส่ดุลพินิจเบิ่งเอาน้ะ
โอ
อ่า
ครับผมครับผม
คือวิ่งแล้วนี่วิ่งให้วิ่งเก้านั่นแหละวิ่งเก้ากับศูนย์
อืม
ที่แน่ๆนี่
นะ
เร่งเร่งใส่ศูนย์สามบ่อาจารย์เร่งใส่ศูนย์สาม
กะบ่ฮู้จักอาจารย์บ่ฮู้จักว่าจักแท้ตัวไหน
<laughs> ไปฟังน้ำกันวิเคราะห์น้ำกันได้อาจารย์เด้อ
กะให้เบิ่งกะให้เบิ่งนี่ตามตามที่พระอาจารย์เฮ็ดเห็นบ่พระอาจารย์วงตัวใดมันตรงกันไปตัวใดคือมันสิเคลื่อนไปไสก็บ่จักคือกัน
ครับผม
นี่คือเก้ากับหกกับวงกลมให้เก้ากับหก
อ่า
ศูนย์กับหกกับวงกลมให้ศูนย์กับหก
อ่า
คือบอกไงสองสามเจ็ดเป็นเลขยืนของมันอยู่ในนี่ เห็นบ่เลขยืนจักสิแม่นหลักได้บ่รู้จัก
อืม ครับผม
จักสิแม่นหลักใดบ่รู้จักแต่ว่าตามหลักที่มันมาเห็นบ่ งวดที่มันออกศูนย์หกกับเก้าศูนย์หกมันบ่
ครับ
เลขหลักมันมาเด้
อืม
อ่าห้าหกเจ็ด เอ้ยห้าหกสามมันก็ออกศูนย์หก
อืม
แม่นบ่หั่นน่ะ ออกศูนย์หก งวดที่ หนึ่งมิถุนา ศูนย์เก้าแปดเป็นเลขหลักมันบ่ ห้า หกเจ็ดน่ะ เลขหลักมันมาแล้ววงกลมซื้อตัวใดบัดเนี่ย
อืม
เก้าหก งวดนี้มันซื้อตัวใดกันใส่จักรยานเบิ่งเอา
<laughs>
สาม
<laughs>
เออ
ศูนย์นั่นแหล้วศูนย์สามสาม
เออ ปนปั่นจักรยานเบิ่งเอาตัว
เออ
แต่ว่าหลักร้อยเฮาก็หลักร้อยเฮามีสี่ห้าเจ็ดเด้อ
โอ้หลักร้อย
อ่าหลักร้อยสี่ห้าเจ็ด
ครับผม
เออเลขหลักเฮายืนอยู่คือเก้ากับศูนย์ตอนนี้
ครับผม
เฮาหาตัวใส่เอา อืม
อืม อืม
นั่นล่ะเฮาหาตัวใส่เบิ่งเอาใส่ดุลพินิจเบิ่ง
เอา พิ พิจารณาเบิ่งเอา
แต่ว่าคันจับคู่แล้วบ่ต้องปั่นจักรยาน
ครับผม
แล้วช็อตหน้าคลิปหน้าเนาะ
ครับผม
ให้ ผู้จับคู่ให้แล้วจังค่อยบ่ต้องปั่นจักรยานโตนซักมันโลด
โอ้
อ่า
อ่า
พอมันมันเข้ามา
บ่ต้องไปวิเคราะห์อีกแล้ว
บ่ต้องไปวิเคราะห์อีก
อ่าก็คืออ่า
อีส้นอีส้นไผก็สร้างบ่ได้ว่าแต่ว่าส้นซ่องใดส้นตำหนักใดก็บ่ได้ว่าเพิ่นเอาไปปล่อยนำกันน่ะมาเฮ็ดซอยกันเฮ็ดน้ำวัดน้ำว่าเฮาหั่นล่ะ
ครับผม เออ เพิ่นก็อยากหาเลขเข้าคือกันแต่ละหม่องก็ได้เนาะพี่น้อง
อ่า นั่นน่ะ เอาลองเบิ่งดู
ครับผม
ค่าปูสายเขมรปล่อยเข้าอีกตองวดมาอีกเฮ็ดไหนหรือบ่เข้าก็แล้วไปเนาะ
อ่า แล้วว่าจะได้ ครับผม
เพราะว่ามันก็เป็นแค่หมึกและปลายปากกา
ครับผม
เนาะอันมาคนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่กลางป่าเพียภูเขาเพีย
อ่า <laughs>
<laughs> อ่าอยู่ภูเขาเพียถ้ำลำไยอุดรวังสามหมอเพียบ้านดงสวรรค์เพีย
อ๋อ เออ บ้านดงสวรรค์
อ่าบ้านดงสวรรค์มาทั้ง
อ่า อ่า
สว่างเฮากับผาสุก เอ้ยผาท่อง
อืม ครับผม
นะ นะเฮาเอาไปใส่ดูที่เบิ่งเด้อ เอฟ ซี แอดมินเฮาพอออกไม่ออกเฮาทั้งช่องมหาเฮง
อืม ครับผม
อ่านำหาจนพอเห็นว่าอยู่ในถ้ำจนได้ออกมาว่ามหาเฮงสีมาก็ได้ออกมาเท่ข้าน <laughs> ได้ยิน
อืม <laughs> เอ่ออาจารย์เพิ่นกำลังสร้างเอ่อ
อ่า
ศาลาเด้อพี่น้องเด้อ
เออต่างจะได้ยัง
เอาคัน มีโชคมีลาภก็ คิดฮอดคิดถึงเพิ่นอ่า
อืม
กิตติศักดิ์เพิ่นก็ให้เข้ามาตลอดเด้อพี่น้องเด้ออ่าอาจารย์สายเขมรครับผมเนาะ
นะ อ่า คันเฮาสิมีกับสถิติที่คำนวณไว้หั่นนี่เดี๋ยวก็บ่ต้องถามกันว่ามันมาจากงวด
ครับผม
มีสถิติให้เบิ่งเดี๋ยวสิย้อนสถิติเบิ่งเลขบ่มานำกันก็แล่นหลาย
อื ม อ่าตามนั้นล่ะพี่น้องเนาะฝากไว้พิจารณาครับผม
อ่ะ
อืมสถิติ
สถิติเลขที่ไม่มาด้วยกัน
ครับผม
ภายในช่องสี่เหลี่ยมนี้ภายในสี่ตัวเนี่ยไม่มาด้วยกันภายในสี่ตัวนี้ไม่มาด้วยกัน ซึ่งวัดก่อนที่อาจารย์ว่า
อืม
หกกับสองหกกับหนึ่งเจ็ดกับสองเจ็ดกับหนึ่งหกกับเจ็ดไม่มาด้วยกันเห็นเขาเจ้าพากันซื้อหลายเสียดายเงินเด้กันหรอวะ
อืม
เห็นว่าสามกับสี่สามกับศูนย์สี่กับสามสามกับศูนย์เก้ากับสี่มันไม่มาด้วยกันที่อาจารย์บอกไว้เห็นบ่
ครับผม
อาจารย์ใช่ไหมรออยู่นะจ๊ะอาจารย์ว่า
อืม
นะ บ้านนี่ หกเจ็ดหนึ่งสองมันมาอย่างบ่เนี่ย มาหกเก้าเห็นบ่
ครับ
หกเก้า นี่มาหกเก้านี่เก้าอยู่นี่เก้าอยู่นี่เห็นบ่
อืม
อ่า นี่ หกเก้าอยู่นี่กับเก้าอยู่นี่ หนึ่งสอง สองอยู่ไสสองอยู่นี่ศูนย์อยู่นี่แล้วก็ศูนย์อยู่นี่เห็นบ่
ครับ
อ่า ในแต่ล่างสี่เหลี่ยมนี่เด้อสองสามเจ็ดแปดไม่มาคู่กัน
ไม่มาคู่กัน
เจ็ดสองเจ็ดสามสามแปดแปดสองแปดสามไม่มาคู่กันเอาแต่ เอฟ ซี แอดมินเขาจะไปซื้อ พอออกไม่ออกเขาก็อย่าเชื่อพระอาจารย์หลาย
อืม
มันเป็นเละมันเป็นแค่ปลายปากกากับหมึกเนาะ
ครับผม
สามกับเจ็ดสี่กับแปดสามกับแปดสี่กับเจ็ดเนี่ยบ่มานำกันภายในสี่ตัวนี้ ทุกที่อาจารย์สิลงไปในช่องนี้ลงให้มันเต็มหมด แต่งวดนี้เฮาก็รอไว้ก่อนสิบหกมิถุนาบ่ทันได้ลงให้
ครับผม
อ่าบ่ทันได้ลงให้สถิติมันมาได้ทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่มันก็บ่หลุดแม่นบ่
อื
คือบอกง่ายๆคือเฮาเอาสอง
ม
สาม เจ็ด แปดเป็นเลขหลักเด้อ ไปเป็นเลขหลัก
อืม
คือคืองวดที่มันออกไอ้ เลข ที่มันออกหนึ่งเก้ากับห้าแปดเลขหลักเข้ามาศูนย์หนึ่ง ห้าหกมันบ่มันออก หนึ่งเก้านี่เลขหลักเขามันถือกับแปดห้า แปด แปดเก้าสามสี่
อืม
แปดเก้าสามสี่แปดเก้าสามสี่มาปั๊บมันบ่ มาปั๊บแปดเก้าสามสี่มันออกหยังบ่เนี่ยมันออกสี่สี่สองกับศูนย์เก้ามันบ่มาตรงกันเนาะ
ครับผม ครับ
อ่างวดที่เก้าศูนย์สี่ห้า มันก็ออกศูนย์หกมันบ่ติดศูนย์หกเข้า มันก็มีศูนย์อยู่ก็มีศูนย์ในศูนย์หกเข้านี่ล่ะเนี่ยศูนย์หกเห็น
ครับผม
จำได้ อ่าแล้วก็
โอ้ มาจนได้
นี่ งวดบางเรื่องหันก็ได้ หกเจ็ดหนึ่งสองมันออกหยังบัดเนี่ยหกเจ็ดหนึ่งสอง
ครับผม
มันก็ออกสองศูนย์สอง
ครับ
กับเก้าหกเนาะมันก็ตรงตรงกันแล้วแต่งวดนี้ก็อยู่ในตารางเท่านี้แหละ เอาไปเป็นแค่เลขหลักมาได้แค่สิบกับหน่วย อ่ามาได้แค่สิบกับหน่วยเขามันเป็นไปเนี่ยอื่นบ่ได้
ครับผม
ไม่มาด้วยกัน ไปที่ปล่อยตัวได้ก็สร้าง คือของปูสายเขมรนี่ชุมนี้สิบ่มานำกัน
ครับผม
ฟังให้ดีๆส่วนตัวเด้
ครับ
ว่าปูที่ย้ำไว้ว่าส่วนตัวภายในส่วนตัวนี่ อืมบ่มานำกัน เฮาใส่พิจารณาเบิ่ง แต่ว่า เอาไปใส่ดุลพินิจเบิ่งเดี๋ยว อีก คลิปหน้าจังค่อยสิจับคู่ให้
ครับผม ครับผม
คลิปหน้าที่จับคู่ให้เพราะว่าคลิปนี้บ่ทันได้จับคู่ให้เนาะ
ครับผม ครับผม
แต่ว่าขั้นภายในส่วนตัว อ่าได้
ครับ
อ่าจะเขียนให้แต่ว่าในช่องบ่ทันได้ลงให้
อืม
เอฟ ซี แม่ก็ใส่ดุลพินิจเบิ่งก่อน
อื
คือปูเคยบอกว่าสถิติปูถ้าปูวงกลมตัวใด
ม
ตัดตัวไหนออกตัวนั้นแต่เกี่ยสายาตัดตัวไหนออกตัวนั้นแต่
เออของเราเขาโบราณ
สิบหก สิบหกมิถุนาเอ้ยสิบหกพฤษภาเนี่ยเนาะ
ครับผม
เก้ากับศูนย์ไม่มาด้วยกันห้ากับหกไม่มาด้วยกันปูเลยวงให้ เก้าห้า ศูนย์หกมันออกศูนย์หกพฤษภาเห็นไหม อ่าออกศูนย์หก วันที่หนึ่งมิถุนา เลขที่ไม่มาด้วยกันเก้ากับศูนย์ไม่มาด้วยกันแปดกับเก้าไม่มาด้วยกันห้ากับหกไม่มาด้วยกันหกกับเจ็ดไม่มาด้วยกันเห็นไหม
ครับผม
ปูวงให้แค่ในตารางสี่เหลี่ยมว่ามีศูนย์มีเก้ามีหกมันออกอย่างเหมือนมาเอง ออกเก้าหกเนาะที่วงกลมตัวตรงวงกลมตัวตรงมันว่า
อืม ครับผม ครับผม
อ่างวดนี้คือกัน อ่า
<laughs>
วงกลมตัว บ่ฮู้จักว่ามันสิมาตัวใดเพราะว่าให้สังเกตเบิ่งในช่องตารางสี่เหลี่ยมเฮา
เออ เออไม่มีตัวอย่างอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
อ่ามันมีตัวอย่างให้เบิ่งเพราะว่า
อื
ปู่ก็เคยอาจารย์ก็เคยว่าวงกลมให้ทุกตัว
ม ครับผม
วงกลมให้ทุกงวด ในตารางแต่ว่าคนก็ไปซื้อพุ่นหลายบัดเนี่ยซุ่มจับคู่พุ่นน่ะ
ครับ อืม
จับแล้วมันได้อยู่เก้าชุดแม่นบ่
ครับผม
จับแล้วมันได้เก้าชุดแต่ให้เฮาพิจารณาเบิ่งเอาว่าภายในสี่ตัวหรือจะวงกลมแค่สี่ตัวหรือสามตัวแค่นั้นน่ะ อยู่ในเนี่ยก็วงกลมให้ตัวนึงซะก่อนชิปนี่
ครับผม
ให้หนึ่งตัว อ่า
เออ เอาตามนั้นด้วยพ่อแม่พี่น้องครับผมเนาะฝากไว้สำหรับแนวทางการสายเขมรครับผมเนาะนำหาจนพ่อพี่น้องเนาะตามนั้นแล้วพี่น้องเด้อตะกี้ก็ไปหาอาจารย์เพิ่นอยู่เข้าตลอดมาตลอดเด้อพี่น้องเด้อขอให้มีโชคมีลาภไปนำกัน
อ่ะ อ่า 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 อ่า
แต่ว่าก็ มีหลังกล้องอยู่เด้อพี่น้องฝากไว้ครับผมเนาะสำหรับแนวทางนี้พี่น้องเด้อ
<laughs> หลังกล้อง
ตามนั้นพี่น้องขอให้มีโชคมีชัยไปนำกันเนาะ
เออ
สำหรับรอติดตามโค้งสุดท้ายพร้อมเนาะอาจารย์เพิ่นสิมาให้
อ่า โค้งสุดท้ายเว้าแล้วก็บ่แม่นอันนี้เด้เพราะว่าโทรบอกถามลูกศิษย์วัดมีปัจจัยเท่าใดมีอยู่สองร้อยหลวงพ่อ
อ่า ครับ
มีอยู่สองร้อยเอาไปซื้อซะบัดนี้ไปซื้อสองศูนย์ศูนย์สองเก้าหกหกเก้าไปซื้อโลดเห็นไหม
อืม ครับผม
ไปซื้อว่ามันไปซื้อหลาย โอ้ยเนาะ <laughs> ยี่สิบบาท
<laughs> เออ
ว่ามันบอกยี่สิบตัว
เออ
เออเอาเอาเอาจังค่อยว่ากันหลังไม่หลังไม่
ยี่เอา เอาครับผมตามนั้นได้อพี่น้องได้อฝากไว้ฝากไว้สำหรับนี่ครับผม
อ่าอ่า เออเอาสาธุ ขอให้เอฟ ซี แฟนช่องทุกช่องที่มาตามปู่สายเขมรอาจารย์สายเขมรขอให้พากันร่ำรวยเด้อ
อืม เอาครับผมเนาะ
ขอให้เดินทางเจ้าวัดปลอดภัยขอให้สุขีสุขขังสตังมีชัยกันเยอะๆร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่วันที่หนึ่งวันที่สิบหกมิถุนายนหกห้านี้เด้อเจริญพรจ้ะ
ครับผมสาธุครับผมเนาะ